คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะสวัสดีเพื่อนเก่าทุกๆคนและสวัสดีเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูวันนี้ครั้งแรกนะคะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเรามาดูผลลาวสตาร์กันเลยค่ะ ผลออก5 6 6 3นะคะเพื่อนๆแล้วก็4 5นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลข3นะคะก็จะเข้า63นะคะเพื่อนๆส่วน45นะคะเลขมีนะคะในตารางแต่ต้องเจาะออกมาเป็นเลขเบิ้ลแทนนะคะ ต้องว่าเน้นนะคะ44กับ55แต่มาคู่กันเลยนะคะเพื่อนๆมาเป็น45เลยนะคะ เจาะพลาดไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะเรามาตามกันต่อเลยนะคะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันนี้นะคะเพื่อนๆมีเลข9นะคะเลข2ค่ะเลข1เลข6เลข0แล้วก็เลข7นะคะเพื่อนๆเด่นคือเลข2กับเลข1ค่ะ เลข2ก็จะมีเลขดังต่อไปนี้นะคะเพื่อนๆมี20ค่ะ21นะคะ26ค่ะส่วนเลข1นะคะเพื่อนๆมี10 17ตัวสุดท้ายก็คือ19นะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันไว้เนาะเผื่อเลขเด่นของเราหลุดนะคะเพื่อนๆ กันเลข7นะคะ เลขกันก็จะมี71ค่ะ73 74นะคะเพื่อนๆส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะ เลขที่ต้อมชอบก็จะมี05ค่ะ48นะคะ69ค่ะตัวสุดท้ายก็คือ92นะคะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลข2รูดเลข1เน้นๆเลยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมตัวกลับด้วยนะ เพื่อนๆคะถ้าเพื่อนๆชอบเลขที่ต้อมเจาะให้นะคะแคปหน้าจอเก็บไว้เลือกซื้อหวยลาวสตาร์วันนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ชอบเลขที่เจาะให้นำเลขในตารางไปจับคู่กับเลขที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ วันนี้ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย